ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ต้อมชาแนลนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ นี่ข้าวหมกไก่นะครับผม ครับนี่ก็เป็นจะพวกต้มยำนะครับ หรือว่าปูนะครับ ผมนี่ครับผมกำลังเดินเข้าห้างไอคอนสยามนะครับ ไอคอนสยามนะครับ เขตเจริญนครนะครับครับมาทางเรือก็ได้นะครับ หรือว่ารถไฟฟ้า BTS ก็ได้นะครับผมครับก็มีจุดเชื่อมต่อหลากหลายนะครับ ให้ท่านได้มากันนะครับผม ก็หรือว่า ท่านใดที่สะดวกครับมารถส่วนตัวได้ครับ มีที่จอดเยอะนะครับสำหรับห้างนี้นะครับ ครับนี่กำลังเดินเข้ามาแล้วนะครับพาเพื่อนๆได้ชมความสวยงามนะครับ ของห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ต้นคริสต์มาสนะครับผมก็ ตอนนี้ก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันใกล้วันลอยกระทงแล้วนะครับ ผมก็จะมีอาหารหลากหลายให้ท่านได้ชมนะครับ เรียกว่าสุขสยามนะครับผมครับเดินเข้ามาแล้วนะครับผม ครับนี่ครับผู้คนมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะครับ หลากหลายประเทศนะครับ แล้วก็คนไทยก็เยอะด้วยนะครับ ผมนี่ครับ นี่ก็เป็น รายการจัดรายการอาหารนะครับ นี่ไทยเบฟนะครับผม ลำน้ำวันเพ็ญนะครับจัดงานวันลอยกระทงด้วยนะครับ 18 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะครับผม นี่ครับเข้ามาครับนี่คือร้านแรกนะครับ ก็เป็น จำพวก ของตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับ สบู่หอมๆนะครับ แกะสลักสวยงามนะครับ เครื่องจักสานนะครับ ราคานะครับ แตะต้องได้นะครับผม ซื้อฝากได้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ใช้สำหรับในสปาก็ได้นะครับ ร้านสปานะครับ นี่ครับผีตาโขนนะครับผม สัญลักษณ์ของงานนี้นะครับ สุขสยามนะครับผม นี่ครับเดินพาชมเรื่อยๆนะครับนี่เป็นเครื่องแก้วนะครับ เครื่องแก้วนะครับ ด้านในจะเป็นเหรียญ50 สตางค์เหรียญสลึงนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผมเหมาะกับเป็นของขวัญของฝากได้นะครับผมนี่ครับนี่ครับพาเดินเรื่อยๆนะครับ มีมากกว่า100 ร้านค้านะครับ นี่ก็เป็นน้ำส้มนะครับ น้ำส้มคั้นสดๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับผม นี่เป็น น้ำมะพร้าวนะครับนี่ครับคนจีนก็ชอบนะครับ ผมนักท่องเที่ยวจีนนะครับ นี่ครับมีโต๊ะให้เลือกนั่งได้เยอะเลยนะครับร้านค้าสองฝั่งนะครับ ซ้ายและขวานะครับผม เลือกซื้อร้านครับที่เรา เรียกว่าถูกใจนะครับ อยากทานอะไรนะครับนี่ครับ พาชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ มีเสื้อผ้าด้วยนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับผม นี่ครับมีบูธให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยนะครับน้ำผลไม้ปั่นนะครับมะม่วงนะครับแตงโมนะครับแล้วก็มีส้มโอนะครับฝรั่งนะครับและนี่นะครับทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับผม นี่ก็เป็นชุดไทยนะครับชุดไทยนะครับ มีมงกุฎมีอะไรด้วยนะครับผม มีแผนที่บอกนะครับไปทางไหนร้านอะไรนะครับผม นี่ครับ ถ่ายให้ดูนะครับชุดไทยสวยๆนะครับสุภาพสตรีจะมาซื้อไป ใส่ได้เลยนะครับผม นี่ครับชุดไทยนะครับอ c เซสซอรี่เต็มเลยนะครับผม นี่ครับผม ผ้าไทยเรานะครับสวยงามนะครับ นี่ครับอร่อยอร่อยนะครับผม market นะครับ Food market นะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีผลไม้สดๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยนะครับอาหารอีสานนะครับผม อาหารอินเดียอาหารนานาชาติอาหารฝรั่งนะครับมีให้เลือกหมดนะครับนี่จะเป็นขนมไทยนะครับ นี่ครับนี่ก็ญี่ปุ่นนะครับผมครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับข้าวเกรียบนะครับแล้วก็น้ำพริกเผานะครับ ข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลานะครับนี่ครับ นี่ลูกอมนะครับผมเมื่อสักครู่นะครับผม อันนี้ก็เป็น food market นะครับผม ส่วนของแผนกนะครับซุป food market นะครับขวามือนี่นะครับซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้านะครับเครื่องประดับนะครับผมอันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกแล้วนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับผม สวยๆงามๆมากเลยครับผม เลือกซื้อได้เลยครับท่านใดนะครับกระเป๋าหนักนะครับผม กระเป๋าเบาสั่งอย่างผมก็ หาอะไรทานถูกๆไปนะครับผม <laughs> ครับนี่ครับส้มโอนะครับผม แอปเปิลนะครับสวยงามมากเลยนะครับผม มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแอปเปิลเอยกีวีเอยนะครับแล้วก็แอปเปิลเขียวนะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ว่าท่านต้องการผลไม้ชนิดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่นนะครับองุ่นดำไร้เม็ดนะครับผมไร้เมล็ดนะครับ นี่ครับ หลากหลายเลยนะครับผม ครับลูกท้อนะครับอะไรอะไรต่ออะไรมีหมดทุกอย่างเลยนะครับ มาเลือกสรรได้เลยนะครับผมนี่ครับสับปะรดภูแลนะครับผม หวานนะครับนี่ครับ นี่ครับองุ่นนะครับผมสตรอเบอรี่นะครับผม นี่ครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับ1แถม1นะครับผม นี่ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพาเพื่อนๆชมนะครับเชิญชวนนะครับมาเที่ยวกันนะครับในช่วงเทศกาลนี้นะครับ ลอยกระทงนะครับที่ สุขนะครับ เรียก ทางเข้าว่านะครับ sook siam นะครับที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม ครับต้อมก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ก็น่าเที่ยวขนาดไหนนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับหรือวันที่คิดว่าตัวเองว่างนะครับพาครอบครัวมาเดินได้เลยนะครับผม ครับนี่ครับเยอะแยะมากมายเลยครับคนนะครับ จะสังเกตดูนะครับผมกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม ครับมีเรียกว่างานลอยกระทงนะครับ ลำน้ำวันเพ็ญนะครับผม นะครับผัดไทยหอยทอดนะครับผมเล้งแซบนะครับผมนี่ครับเล้งแซบนะครับขายดีมากๆนะครับผม เรียกว่าเป็นเมนูที่ อร่อยอร่อยนะครับผม มะเขือเทศเอ่ยพริกสวนเอ่ยนะครับ สดๆใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ ทานกันนะครับอันนี้เป็นหมูนะครับหมูย่างนะครับขอโทษนะครับหมูทอดนะครับหมูทอดนะครับ นี่ครับ เราจะเป็นหมูสามชั้นนะครับ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่มีเห็ด
还是如果他怕太晚，让他放到柜台，说地方
แซ่บอีหลี
来来来来。